แบรนด์เรานะคะเป็นขนมทานเล่นที่อยู่ในรูปแบบของ Healthy Snack โดยเราร่วมมือกับทีมวิจัยพัฒนาโดยการนำเนื้อปลาทูผสมกับผงสกัดจากก้างปลามาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ ใช้วิธีการอบกรอบแทนการทอด เพื่อตอบสนองตลาดของคนรักสุขภาพณปัจจุบันด้วยค่ะ ยุ้ยนะคะเป็นทายาทรุ่นที่สอง ธุรกิจเดิมของเราทำเกี่ยวกับค้าส่งลูกชิ้นปลา เราสิ้นปีเราเจอโควิด ทีนี้ค่ะด้วยความที่ลูกชิ้นของเรามันขายเกี่ยวกับสตรีทฟู้ด ถ้าตลาดปิดอย่างเงี้ยเราอยู่เฉยๆอย่างนี้ไม่ได้แน่นอน ก็ไปเจอผลงานชิ้นหนึ่งบอกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในก้างปลาคือแคลเซียม นอกนั้นก็จะมีโพแทสเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส ก็เลยปรึกษากับทางทีมวิจัยค่ะว่าเนี่ยมีก้างปลาอยู่ต่อเดือนเนี่ยเยอะมากประมาณ ห้า ตัน จนท้ายที่สุดค่ะ เราก็เลยนำก้างปลาที่มีอยู่เนี่ยไปสกัดในรูปแบบของผงสกัดอยากพัฒนาต่อให้เป็น ready to eat ก็คือฉีกซองพร้อมทานได้เลย ยุ้ยเข้าไปปรึกษากับศูนย์บ่มเพาะธุรกิจของวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคใต้ แล้วก็มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ก็ส่งนักวิจัยมาทำงานร่วมกัน พอเราเจอว่าในก้างปลา มันไม่ได้มีแค่แคลเซียมเท่านั้น มันยังมีอย่างอื่นที่ดีต่อสุขภาพด้วย เราก็เลยปรับวิธีการสกัดจากใช้น้ำในการสกัดมาเป็น Alkaline Extraction ทีนี้ค่ะตัวนี้ได้หมดเลย แคลเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส แล้วก็จะมีไฟเบอร์ ที่สำคัญก็คือวิตามินดี ทิ้งแค่ไขมันที่ติดกับส่วนก้างปลาเล็กๆน้อยๆเท่านั้น พอเราพัฒนาสินค้าขึ้นมาเราก็ใช้ตลาดนำเลย รับฟังความเห็นจากลูกค้าตอนแรกคือชิ้นของ Product มันจะมีความไม่สม่ำเสมอ แล้วก็แข็งเกินไปเพราะว่าเราตั้งใจที่จะไม่ใส่แป้ง ฉะนั้นเราก็เลยนำก้างปลาไปผสมกับเนื้อปลาทูขึ้นอัดรูปเป็นแท่ง แล้วก็พัฒนามาเป็นปลาทูแท่งอบกรอบที่เห็นแล้วก็วางจำหน่ายอยู่ในตลาดณปัจจุบันเลยค่ะ ด้วยความที่เราอะทำเกี่ยวกับลูกชิ้นปลามาอยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็จะพอมีความรู้เกี่ยวกับปลาค่ะต่างๆว่าชนิดเนี้ยเราทำอะไรได้หรือทำไม่ได้ นอกจากนี้ค่ะปลาทูในบ้านเราค่ะยังมี ดี เอช เอ มีกรดไขมันดี มีโอเมก้าสาม เรียกว่าเป็นน้องๆของแซลมอนได้เลยค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะใช้ปลาทู ด้วยความที่เราไม่อยากทิ้งตัวใดตัวหนึ่งไปเลย ต่อให้วันหนึ่งเราพัฒนาสินค้าขึ้นมาใหม่ เราก็อยากให้ลูกชิ้นปลา ปลาทูแท่งอบกรอบ หรือว่าสินค้าตัวต่อไปมีคุณภาพ และก็ส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ตั้งแต่โควิดเข้ามาคนให้ความสำคัญกับสุขภาพมากยิ่งขึ้น ทุกคนก็เลยรวมกันพัฒนาสินค้าเหล่านี้เข้าสู่ตลาดเลยเป็น Red Ocean ขึ้นมา ซึ่งของเราเราขอเอา Healthy Snack เข้าไปสู้ เรามีการพัฒนาสินค้าที่มากขึ้นเข้าสู่ตลาดที่มากขึ้น มีลูกค้าที่มากขึ้น ตรงนี้ค่ะต่อไปก็จะเป็นการพัฒนาฐานการผลิตอีกฐานหนึ่งที่แข็งแรง จะผลักดันเข้าสู่ Modern Trade ตั้งใจที่จะไปตลาดต่างประเทศด้วยเช่นกัน